สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลล์น้องเออีกแล้วนะคะ เซลล์เอรถมือสองค่ะ วันนี้พา รถกระบะแคป สีดำคันนี้นะคะ เป็น Hilux Revo นะคะ Smart Cab Z Edition ปี 2019 469,000 บาทที่อยู่ด้านหลัง แต่งแม็กจะเต็มให้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมน้องแบบรอบคันกันค่ะ และนี่ก็คือรอบคันของ Hilux Revo Smart Cab 2.4J Z Edition ปี 2019 สำหรับคันนี้นะคะ แต่งหล่อจะเต็มให้เลย สีดำเดิมโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ามั่นใจได้นะคะ รถเราคัดเกรด A มาให้ลูกค้าทุกคันนะคะ คันนี้เรายังจัดให้ในส่วนของล้อแม็กเวลให้เลยทั้ง 4 ล้อ ด้านหน้าของเขาก็นี่เลย ดวงไฟดวงโตๆนะ ไฟสะอาดสะอ้านไม่มีคราบไม่มีหมอกนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ แต่งหล่อๆให้เลยสำหรับสายกระบะนะคะ ไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้ผ่อน 7,000 กว่าบาทเท่านั้น ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลย ที่สำคัญนะคะ สีดำบอกเลยว่า ปีนี้เพิ่งเข้ามาเป็นคันแรกสำหรับกระบะแคปของเรานะคะ แคปเปิดได้กว้างขวางนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในกันนะคะ สำหรับภายในของเขาเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะคะ หน้าจอแอร์ใช้งานได้ปกติ ระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยมีให้ครบทุกจุดนะคะ เบาะเดิมๆไม่มีรอยขาด สภาพบอกเลยว่า 80% บวกบวก ยิ่งด้านหลังไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ให้ดูความตึงของตัวเบาะนะคะ นี่ความใหม่นะคะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายประตูนะคะ เปิดได้กว้างขวาง หัวน็อตประตูนะคะ เดิมทุกจุด แม็กไลเนอร์ก็มีมาให้ครบนะคะ เอกสารง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ ประวัติดีใช้เรทดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ได้เลยนะคะ จองวันนี้ 999 บาทนะคะ ลูกค้ามีประวัติใช้โปรขับฟรีผ่อนอีกทีกุมภาได้เลยนะคะ ใครอยากได้คันนี้ทักหาด่วนๆที่เบอร์ 0945989256 นะคะ ขอรายละเอียดได้เลยทุกมุมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับเซลล์เอรถมือ 2 คุณภาพเกรด A จังหวัดสุราษฎร์ธานี เรามี 3 สาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพบุรีรัมย์หรือสาขาสุราษฎร์นะคะ ออกรถได้ทั่วประเทศ ฝากจัดไฟแนนซ์ที่ท่านอยู่ได้เลย ส่งมอบรถให้ถึงบ้านนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลในส่วนของตัวรถนะคะ รถทุกคันเรามีโปรให้ทุกเดือนนะคะ แต่ละเดือนก็แล้วแต่ บริษัทจะให้มานะคะ สามารถทักตรงได้เลยนะคะ